ผมชื่ออิบราฮิมครับ ผมมาจากบังคลาเทศ ผมเป็นนักศึกษาอยู่ที่ยูนิแมปครับ ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ นักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ใช่มุสลิม นักวิชาการที่ไม่ใช่มุสลิม เมื่อได้พิจารณาถึงผู้ที่มีการศึกษาที่ไม่ใช่มุสลิม ได้รู้ความจริงที่ว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างมีนัยสำคัญ ระหว่างวิทยาศาสตร์สมัยใหม่และกุรอาน คำถามของผมก็คือ พวกเขานั้นยอมรับวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ยอมรับในกุรอานและอิสลามทำไมจึงเป็นเช่นนั้นครับ คุณผู้ชายได้ถามคำถามว่า ผู้คนได้รู้กันแล้วในตอนนี้ถึงความเกี่ยวข้องกันของกุรอานและวิทยาศาสตร์ พวกเขายอมรับในวิทยาศาสตร์ แต่ทำไมพวกเขาไม่ยอมรับในกุรอาน ผมไม่คิดเช่นนั้นว่าทุกคนจะรู้ หลายคนรู้ แต่ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่รู้เกี่ยวกับความเกี่ยวข้องกันของกุรอานและวิทยาศาสตร์ หลายคนรู้ จากคนที่รู้นั้น บางคนก็ได้รับทางนำมาสู่สัจธรรม และพวกเขาก็รับอิสลาม เช่นชื่อที่ผมเคยบอกไป และมีนักวิทยาศาสตร์เป็นร้อยคนที่รับอิสลาม ที่นี่บ่อยครั้งด้วยกัน เมื่อคุณได้มารู้สัจธรรมความจริงแล้ว คุณอาจจะเห็นด้วยว่ามันคือความจริง แต่ก็นั้นก็ตาม คุณอาจจะไม่ปฏิบัติตาม เพราะคุณอาจจะกังวลว่าสังคมจะว่าอย่างไรกับผม แต่ผมเปลี่ยนศาสนาของผม พ่อแม่ผมจะพูดกับผมว่าอย่างไร ภรรยาของผมจะพูดกับผมว่าอย่างไร ดังนั้นแล้วแรงกดดันทางสังคมนั้น จะเป็นตัวขัดขวางเขาไม่ให้มารับความจริง ดังนั้นแล้วเมื่อคุณได้รู้ว่ามันคือความจริง คุณก็ต้องยอมรับมัน แต่ถ้าว่าไม่ใช่ทุกคนจะยอมรับความจริง ดังนั้นแล้วนี่คือบททดสอบ หลังจากที่ได้ฟังบรรยายแล้ว ถ้าเกิดใครคนใดที่ไม่ใช่มุสลิม และถ้าหากว่าเขาเป็นนักศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์ เขาก็จะต้องทำการศึกษาค้นคว้าดู นี่มันหนังสืออะไรครับเนี่ย พูดเกี่ยวกับดาราศาสตร์ พูดเกี่ยวกับวัฏจักรน้ำ พูดเกี่ยวกับธรณีวิทยา เกี่ยวกับสัตวศาสตร์ เกี่ยวกับชีววิทยา เกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ เกี่ยวกับพัฒนาการของตัวอ่อนในครรภ์ เกี่ยวกับปลายนิ้วมือ คุณสามารถพูดต่อไปได้อีกเรื่อยๆ ดังนั้นแล้ว คนที่เป็นผู้หาความจริงอย่างแท้จริง และเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ เขาก็จะรับการชี้นำมาสู่ความจริง แต่หลายคนไม่สนใจ แต่ผมรับอิสลามในตอนนี้ ผมก็ต้องหยุดดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะสิ เขาก็จะไม่ยอมรับอิสลาม แต่ผมรับอิสลามแล้วผมก็จะจีบหญิงไม่ได้นะสิ ผมไม่สามารถไปเที่ยวผู้หญิงได้ ผมไม่สามารถไปมีชู้ได้ แต่ผมรับอิสลามแล้วผมก็ต้องละหมาดห้าเวลา ดังนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้อาจจะหยุดยั้งพวกเขาจากการรับความจริง แต่ทว่าหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นมุสลิม ก็คือการนำคำสอนไปสู่ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิม ไม่ว่าเขาจะรับอิสลามหรือไม่ นั่นอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ เราในฐานะที่เป็นมุสลิม ต้องนำคำสอนไปบอกกล่าว ถ้าพวกเขายอมรับก็อัลฮัมดุลิลลาห์ ถ้าพวกเขาไม่ยอมรับก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เราไม่สามารถบังคับใครได้ แต่อย่างน้อยในวันแห่งการพิพากษา เราสามารถที่จะเป็นพยานในวันแห่งการตัดสินได้ว่า ผมได้บอกเพื่อนผมแล้ว ดังนั้นแล้วในวันตัดสิน จะไม่มีคนที่ไม่ใช่มุสลิมคนใดร้องเรียนต่ออัลลอฮ์ได้ ว่า ทำไมข้าพระองค์จึงไม่ใช่มุสลิม แต่พวกเขาเพียงแค่จะกล่าวว่าให้โอกาสข้าพระองค์อีกสักครั้งเถิดอัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่ามันสายไปแล้ว ดังนั้นแล้วโลกนี้คือบททดสอบสำหรับโลกหน้า โลกนี้คือบททดสอบสำหรับโลกหน้าทันทีที่คุณได้รู้สัจธรรมคุณก็ต้องยอมรับมัน ผมขอบอกใครก็ได้ว่า ถ้าใครสามารถพิสูจน์ให้ผมดูได้ว่ามีศาสนาที่ดีกว่าอิสลามแล้ว ผมก็จะยอมเปลี่ยนศาสนาเลยวันนี้ อ๋อกาเฟรเลยสิพูดแบบนี้ ผมรู้ศาสนาผมดีอัลฮัมดุลิลลาห์ผมรู้อิสลามของผม ผมเป็นมุสลิมเพียงเพราะพ่อผมเป็นมุสลิมจนกระทั่งผมอายุ22 ปี หลังจากนั้นผมก็ได้ศึกษาหลายศาสนา ผมเป็นนักศึกษาศาสนาเปรียบเทียบ ดังนั้นผมจึงกล่าวว่า ใครก็ได้พิสูจน์ให้ผมเห็นว่ามีศาสนาใดที่ดีกว่าอิสลาม ใครก็ตามนำตำราเล่มไหนมาให้ผมดูที่ดีกว่ากุรอาน ผมก็จะเปลี่ยนศาสนาของผมเลย ถูกหรือผิด ตัวคุณไม่พูดอย่างนั้นใช่ไหม ก็เพราะคุณไม่ใช่นักศึกษาศาสนาเปรียบเทียบไง แต่ผมเป็นนักศึกษาศาสนาเปรียบเทียบ ผมได้อ่านคัมภีร์ต่างๆมา ดังนั้นแล้วเนื่องด้วยเหตุนี้ ผู้ที่จิตใจของเขาอยู่บนสัจธรรมความจริง เมื่อพวกเขาได้ฟังแล้ว และคุณก็จะพบว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ทุกวันนี้มีบุคคลเป็นพันรับอิสลาม เป็นพัน เพียงเพราะพีซทีวีอย่างเดียวมีเป็นร้อยอัลฮัมดุลิลลาห์เราขอวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นได้ประทานฮิดายะห์ทางนำให้กับผู้คนได้มาอยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงหวังว่านั่นคงได้ตอบให้เรานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับดร.